สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะนำเสนอ โมจิโต้ค่ะ โมจิโต้ฮอลแลนด์นะคะ ดูใบสิคะ ใบเป็นหนังคางคก ทุกใบเลยค่ะ ดูใบ แล้วตอนนี้ ไหล เยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งต้นนี้ปลูกประมาณหกเดือนได้ค่ะ งามจนไหลยาวเยอะว่าจะ ทำจำนวน ในสัปดาห์หน้า ซึ่งเตรียมอุปกรณ์เอาไว้แล้วซึ่งจะทำจำนวนเอาไว้ โมจิโต้ฮอลแลนด์ต้นนี้ เจริญมาก ชอบแสงแดด และน้ำ ปลูกแดดร้อย น้ำร้อยค่ะ เชิญชมนะคะความงดงามของใบ ซึ่งงาม แล้ว โอกาสหน้าจะนำเสนอ เมื่อได้แยกทำจำนวนแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ